อาเฮียโฟกพาเดินเล่นนะจ๊ะ มาถึงพี่เขาก็อยู่ที่สูงเลยไม่อยากเป็นใต้เท้าฮ่องเต้ อุ๊ย มาเดินเล่นก็เจอคนดังพี่แพรรี่ ซูมเข้าไปแต่กล้องไม่ชัด ดูแกขี้โม้ให้ดิฉันฟังบลาบลาบลา แล้วแกก็มองน้องผมชมพูตรงนู้น ไว้ตกใจนึกว่าปูติน
ไปเราไปเดินดูสาวๆกัน
นั่นไงเผยธาตุแท้ของเธอแล้วสินะ ที่พี่แกหันซ้ายหันขวาน่ะแกระแวงเพื่อนรักของแกเองแกกลัวพี่พงคนหล่อถ้าเขามาหน้าตาแกจะโดนประกายความหล่อพี่พงบดบังหมดวงเล็บดับอนาถแน่ตาแป๊ะ อุ๊ยคนดังริกกี้จังจากช่องพาสู่ LOL
ถ่ายรูปหน่อยนะครับเอามาอาจารย์แดงเขาทำท่าอะไรอาจารย์แดงเขาทำท่าอะไร
อาจารย์ตัวเอง
แอใครคุ้นคุ้นอ๋อตัวตึงเยาวราชแจ้ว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  ทำไมหน้าหื่นอ๋อเข้าใจแล้ว สงสัยจะติดใจมากในใจแกคงจะบอกว่าหุยของโคตรดีของโคตรดีของโคตรดีแน่นอนเลย เนี่ยตานี่ยังไม่สาแก่ใจอีกยังจะเอากล้องใหญ่มาถ่ายซะเป็นหนังซูมชนโรงเลยนะหื่นจริงๆเลยเชียว ออกมาชุบล้างตัวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยดีกว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าบุญไม่ยุ่งมุ่งแต่อุ๊ยไม่พูดดีกว่า น้องโฟกเพื่อนมารับกลับบ้านแล้วลูก